สวัสดีครับ
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุปูสุคน
ว้าว บ้าทีโต
มาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ มากินลาบขมต้มแซ่บ
ลาบขม ต้มแซ่บ
อยู่สระบุรี
สระบุรี
หนองแคพี่น้องหนองแคสระบุรี
ว้าย
มื้อนี้มาค้างอยู่นี่พี่น้องเอ้ยไปบ่ฮอดหน้างานนี่นี่นี่ที่เด็ดพี่น้องเอ้ย
ทีเด็ด
มื้อนี้บาโบลักเลี้ยงลาบเลี้ยงก้อยอีกแล้วพี่น้องของมักอีกแล้วอีก้แล้วพี่น้องเอ้ยก้อยข้ม
อีกแล วโอ ย
ต้มขม
เรื่องอายมาก
มาพี่น้องก่อนจะลงมือก็คือเก่าแหละพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดเป็นกำลังใจเด้ออย่าลืมสั่นกระดิ่งให้นำ
คือเก่าคือเดิม กลิ้งกลิ้ง
มามามาแซ่บๆบัวอะไรอย่างห่างนี่หิวแล้ว
ลุยคำแรกอ้ายข้าวเหนียว
มันดึกแล้วนี่นี่ข้าวเหนียวเนี่ย
ปั้นหมักไง
ปั้นใหญ่พี่น้องเอ้ย มามาเอาลุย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 
จัดไป เนี่ย
เอาไว้นี่แหละ
ตุ่มมีเครื่องในเด้ มีปอด
ต้ม มีหลายอย่างหลายแนวเนี่ย
มีไส้
มีใส่
มีคันเทน่า
แล้วก็สิมีมามน้ำ
จัดไปอ้าย
นี่
สดน้ำกันด้วยพี่น้องลองคอ
โอ้อันนี้หลายด้วยพี่น้อง
ว่าหลายจะกินได้
ก้อยขมนี่หลายหลายพี่น้องเอ้ย จานโบมันจัดมาซองถุงเลยจานโบอีมว่าสั่นเด้
เมื่อก่อนเห็นอ้ายมาจมอยากกินน้ำลองคอ
บายทุกคนแซ่บเหมือนกัน
โอ้โหบังหน้าบังตาพี่น้องเอ้ยก้อยขม ป๊าด
มื้อนี้กินข้าวอยู่หนองแคพี่น้อง แซ่บบ่ดิ
โอ้ กินไก่เนี่ยอ้าย
กินข้าวไก่แล้วมื้อนี้
ถ้าพี่น้องมาเสื้อได้ว่าอยู่สระบุรีเห็นไหมจ๊ะ
บ่เชื่อต้องเชื่อจ้ะ
อ๋อจะตัวเขาอีกเลย
ตัว เดี๋ยวจะทายเป็นหลักฐานให้มื้อนะ
มื้อเช้าตื่นแต่เช้าเด้อ ไปถ่ายทางด่วน
แม่น
เรียกเมืองสระบุรี
ทางด่วนเลี่ยงเมือง
มึงจะพาท่องไปกินก้อยโคราช
ไปโคราชอีกแล้ว เจ้าไปบ่ฮอดบ่ฮอด ออกมาค่ำ
หอมได้แล้ว เห็นร้านก้อยเห็นร้านลาบสระบุรี จอดทันที โอ้
แซ่บ
สดก้อยเนี่ย
ต้มสุดยอดป่ะ
ใส่ได้ใส่ได้ ใส่ได้นี่คือแซ่บเลยพี่น้องเลย
มา เกลือบ่แวะเนาะ พี่น้อย
เกือบเป็นโมแวสุ
คำใหญ่ๆ
ค่อยๆยำ โอ้ขาคอไหน
หืม ขาคอบ่
ขาคอ โอ้ หั่นกระเทียมให้พร้อมซะเนี่ย ขึ้นมากินสมงัว
กระเทียมหรือข่า
กระเทียมน่ะ กักดู
โอ้พริกนี่ เป็นพริกขี้หนูเนี่ย ลูกน้อยๆ แต่ว่าจวด
ขมคอดีอำลำ
ต้มแซ่บ
ปลา ปลาบ่เคยกินกล้วยมาทั้ง แต่มันหิวเขาจะไม่เขาให้แซ่บ
ก้อยแต่ละจังหวัดบ่คือกันเนาะ แซ่บคนละอย่าง อันนี้ลักษณะคล้ายๆกับลาบแบบเขาสับอ่ะ
บ่มีเลือดน่ะ
บ่มีเลือด
ก้อยอีหยังเนาะยโสว่ะ ยโสไม่เลือดเด้
ยโสมีเลือด
ก้อยสารคามบ่เนาะ เห็นว่าก้อยขอนแก่นนะ
ยังว่าเด้อ ก้อยแบบแห้ง ก้อยแบบเนื้อสดๆนี่ บ่ได้ใส่หยังเลยเนี่ย
เอ้ย
เครื่องในก็บ่มี โอ้ แซ่บหน่อย
โอ้ ใส่ได้อะ แต่มันหิวเขา แต่มันแซ่บ
บ่แม่นลาบบ่วะ
จังหวะไอ้
คันก้อยมันเขาใส่เลือดแม่นบ่
บ่คือกัน ก้อยแต่ละหม่องแต่ละบ่อน แต่สถานที่
แซ่บคนละแบบคนละอย่างเนาะ
โอ้ ต้มกะแซ่บอำลำอ่ะ
แต่ว่าอันนี้ลักษณะคล้ายๆกับลาบเหนียวเนี่ย
มีหัวกระเทียมพร้อม ลาบงัวเด้อพี่น้อง บ่แม่นลาบหมูเด้อ
ลาบงัว
คักๆ
นัวน้ำต้ม
นัวหน่อยเนาะ
อำลำ
ป๊าด เกือบเป็นบ่ซื้อไว้ร้านเนี่ย เลยตรงบ้านสวนมาหน่อยหนึ่งสิมีร้านอยู่ซ้ายมือพี่น้องเอ้ย
เกือบบ่แวะเนาะ แต่ว่าสถานที่หม่องจอดรถก็แคบแหน่จักหน่อย ข้างทางเป็นฮ่อง
ไม่ได้จ่ายหรอก
เกือบแล่นมาเลย
เกือบมันลงคลองเนี่ย แซ่บอีหลี มันแซ่บกี่ตัวเลยเนี่ย
บ่มีหม่องติ แซ่บ
บางร้านไอ้ต้มเอ็นต้มหยังข่อยบ่มัก
มันเหนียวต้มเอ็น
ว่าไง ข้าวเหนียว แบ่งกันเฮา สามปั้น
ว่ามันใหญ่พี่น้องเอ้ย สามก้อนบักหลายนี่ เขาก็ได้
อยากกิน
ก้อยนี่ก็บักหลาย ก้อยนี่พี่น้องเอ้ย นี่ เลือกหลายเลยนี่ มา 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 พี่น้อง มา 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 มา
บ่เหลือ
กินนี่ ส่วนกินนี่พี่น้องเอ้ย แซ่บคักอีหลีนี่ ลาบเหนียว
เขาอย่างนั้น
แซ่บลูกโดด นะ เหนียวป่ะ มันเหนียวป่ะ
น้ำกระดูก ไปเขาเนี่ย น้ำกระดูกยังเว้ย <laughs> ยำกระดูกแซ่บหลาย
ก็แทงกระดูกใส่กระดูกนำบ่
โอ้ยกระดูกเอ็นมันน่ะมันยำบ่แหลกนะ อย่าฝืนนะพี่น้องเอ้ยโรคกระเพาะเด้ต้องกินยำให้แหลก
โอ้สุดยอด แซ่บคักอีหลี นี่ต้มมันสิมีเครื่องในครบทุกอย่างเลยเนี่ย มันจะมี 30 กีบ มี อิหยังอีก รังผึ้ง
อีหยังรังผึ้งอะ
นี่รังผึ้งเนี่ย แล้วก็สิมีไส้
อ๋อ
แล้วก็สิมีม้าม มีปอด มีเอ็นจักหน่อย
โอ้ มีหลายอย่างหน่อยเนาะ เป็นบ่หวงเนี่ย อื้อหือ อื้อหือ คักอยู่พี่น้องเอ้ย
ป๊าดโธ่พี่น้อง
เป็นอะไรแซ่บมาก
แซ่บ แต่ว่าก้อยนี่ที่มันเหลือหลายอะ
จักหน่อยจะมากินไหม
คักอยู่พี่น้อง
คักบ่
ยกนิ้วให้เลย
แซ่บส่ำใดก็กินได้แค่อิ่มพี่น้องเอ้ย
แม่น โอ้ สุดยอดพี่น้องเอ้ย
ว่าบนก็อิ่มแล้ว
คือกันแหละ เหลือได้พี่น้อง นี่บ่เบิด สองคนมาโบแล้วซื้อก้อยนี่บ่แม่นถุงเดียวนี่ สองถุงเลยนะ
สองถุงอย่างมันกินบ่อิ่ม
สองถุง ข้าวก็สามถุง
อื้อหือ
แต่ว่าต้มนี่ก็ถุงเดียว แต่ว่ามันกินบ่เบิดมันหลายพี่น้องเอ้ย เอาพี่น้องเอ้ย อิ่มหนำสำราญ โอ้ แซ่บหลาย ลาบเหนียว หนองแค
หนองแค
ลาบเหนียว หนองแค สระบุรีพี่น้องต้มแซ่บนี่คักอีหลีพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
เอา คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละ ถ้ามักก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจได้เด้อ สิ่งที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้บ่าวทองแน่ กิ้งๆ เลยก็ เอาพี่น้อง บ่ต้องมากมายแล้ว คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้า สำบายดี
สำบายดีพี่น้อง
เอา